โอเค สวัสดีค่ะผู้ปกครองนะคะ แล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ พอดีเครื่องมีปัญหาเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่นะคะ วันนี้นะคะภาษาไทยนะคะ ของวันของวันจันทร์นะคะภาคที่หนึ่งเราก็เรียนเกี่ยวกับ มาตราตัวสะกดไม่ตรงแม่นะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับ มาตราตัวสะกดตรงแม่ไปแล้วนะคะ อันนี้ไม่ตรงแม่นะคะ มีทั้งหมดสี่แม่นะคะ เดี๋ยวนักเรียนมาดูคลิปวิดีโอก่อนเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบกันอีกแล้วในชั่วโมงภาษาไทยกับคุณครูน้ำอัญชุลีพรคำพิระค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะเราได้เรียนรู้กันไปในเรื่องของมาตราตัวสะกดที่มีตัวสะกดตรงมาตรานะคะ ซึ่งมีอยู่สี่มาตราด้วยกัน ได้แก่อะไรบ้างเด็กๆจำได้ไหมคะ ได้แก่มาตราแม่ กง กม เกย และเกิลเก่งมากยอดเยี่ยมนะคะ ส่วนในวันนี้ค่ะ เราจะไปเรียนรู้กันในเรื่องของมาตราตัวสะกดที่มีตัวสะกดไม่ตรงมาตรา ก็ต้องมีอีกกี่มาตราด้วยกันสี่มาตราใช่แล้วล่ะค่ะ ซึ่งจะมีมาตราอะไรบ้าง และเด็กๆจำได้มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้เราจะมาทบทวนความรู้กันในเรื่องของมาตราตัวสะกดค่ะ มาตราตัวสะกด หมายถึง พยัญชนะที่อยู่ท้ายพยางค์หรือคำ โดยมีเสียงประสมเข้ากับสระ จะมีทั้งหมด เก้า มาตราด้วยกัน ได้แก่ แม่กอกา แม่กง แม่กม แม่เกย แม่เกิล แม่กก แม่กบ แม่กล และแม่กด ซึ่งในครั้งที่แล้วเราได้เรียนรู้กันในสี่มาตรา นั่นก็คือ แม่กง แม่กม แม่เกย และแม่เกิล ซึ่งเป็นตัวสะกดที่ตรงตามมาตรา และในวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรา มีสี่มาตราด้วยกัน ได้แก่ แม่กก แม่กบ แม่กล และแม่กดค่ะ ทั้งสี่มาตรานี้จะมีตัวสะกดหลายตัว และออกเสียงเหมือนตัวสะกดตัวเดียวกัน เรามาเริ่มที่มาตราแรก มาตราแม่กก จะมีตัวสะกดสี่ตัว คือ กอไก่ ขอไข่ คอควาย และคอระฆัง ทั้งสี่ตัวนี้จะอ่านออกเสียงเหมือนกอไก่เป็นตัวสะกด เรามาดูคำในมาตราแม่กกกันนะคะเด็กๆ คำว่าปาก อ่านว่า ปาก สุนัข อ่านว่า สุนัข โชคดี อ่านว่า โชคดี เมฆ อ่านว่า เมฆ นอกจากนี้คำในมาตราแม่กกยังมีอีกมากมาย เช่น โลก พริก ไข่มุก นกฮูก สุขใจ เลข ประมุข โรคภัย วิหก บริจาค สามัคคี พรรคพวก สมัคร เครื่องจักร ต่อมามาดูกันที่มาตราแม่กบ มาตราแม่กบมีตัวสะกดห้าตัว คือ บอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน และพอสำเภา ซึ่งทั้งห้าตัวนี้จะออกเสียงเหมือนกับมีบอใบไม้เป็นตัวสะกด เรามาดูคำจากมาตราแม่กบกันนะคะ หีบ อ่านว่า หีบ รูปภาพ อ่านว่า รูปภาพ โชคลาภ อ่านว่า โชคลาภ ยีราฟ อ่านว่า ยีราฟ นอกจากนี้คำในมาตราแม่กบยังมีอีกมากมาย เช่น บวบ กุหลาบ กราบ ทะเลสาบ ธูป บาป สัปดาห์ สรุป เคารพ ลพบุรี ทัพพี โลภ ไมโครเวฟ กราฟ ลิฟต์ ต่อมาเป็นมาตราแม่กล ซึ่งมาตรากลจะมีตัวสะกดหกตัว คือ นอหนู ยอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง และลอจุฬาค่ะ โดยทั้งหกตัวนี้จะออกเสียงเหมือนกับมีนอหนูเป็นตัวสะกด เรามาดูคำจากมาตราแม่กลกันนะคะ แหวน อ่านว่า แหวน กุญแจ อ่านว่า กุญแจ การคูณ อ่านว่า การคูณ ธนาคาร อ่านว่า ธนาคาร ผลไม้ อ่านว่า ผลไม้ วาน อ่านว่า วาน นอกจากนี้
บอกว่า
คำในมาตราแม่กลยังมีอีกมากมาย เช่น นอน งานบ้าน ช้อน กลอน โบราณ
เ
บริเวณ สัญญาณ บุญคุณ ทหาร วานอน จราจร พยาบาล ฟุตบอล ลูกตาล ต่อมาเรามาดูคำในมาตราแม่กดกันค่ะ มาตราแม่กดจะมีตัวสะกดทั้งหมด สิบหก ตัว คือ จอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชฎา ตอประตัก ถอฐาน ทอมนโท ทอผู้เฒ่า ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอศาลา สอฤาษี และสอเสือ ซึ่งทั้ง สิบหก ตัวนี้จะออกเสียงเหมือนกับมีดอเด็กเป็นตัวสะกด เรามาลองดูคำจากมาตราแม่กดกันนะคะ มีด อ่านว่า มีด ตลาด อ่านว่า ตลาด ตำรวจ อ่านว่า ตำรวจ มงกุฎ อ่านว่า มงกุฎ ปราสาท อ่านว่า ปราสาท อูฐ
รอปลา
อ่านว่า อูฐ กระดาษ อ่านว่า กระดาษ
กระดาษ กระดาษ
อาวุธ อ่านว่า อาวุธ ประเทศ อ่านว่า ประเทศ นอกจากนี้
เหมือน กับไทย
คำในมาตราแม่กด
หนัง
ยังมีอีกมากมายเช่น
ปฏิเสธ
กฎ รถยนต์
รุ่น
รสชาติ
ทำ
อาจ
ทุน ทำ
ก๊าซ ครุฑ วันพุธ
ลุก
พระพุทธ วิเศษ โอกาส อากาศ อิฐ บวช โกรธ พัฒนา เพศ อำนาจ อนุญาต
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนหลังจากที่เราได้ไปเรียนรู้กันมาแล้วนะคะ มาตราตัวสะกดที่มีตัวสะกดไม่ตรงมาตรา มีอยู่สี่มาตราด้วยกัน เด็กๆตอบครูน้ำได้ไหมคะว่ามีมาตราอะไรบ้าง มาตราแรกคือมาตราแม่ แม่กบเก่งมากค่ะ มาตราที่สองคือ มาตราแม่ กบ สามนะคะ มาตราแม่ กล และสุดท้ายแล้วมาตราที่สี่คือมาตราแม่ กด ยอดเยี่ยมมากๆค่ะนักเรียนปรบมือ
ต่อเลยนะคะหลังจากที่นักเรียนนะคะดูคลิปวิดีโอนะคะเกี่ยวกับมาตราตัวสะกดไปแล้วนะคะ สรุปนะคะมาตราแม่ มาตราที่ไม่ตรงตามมาตราก็จะมีหนึ่งแม่กบนะคะแม่กบสองแม่กบ สามแม่กลสี่แม่กด วิธีการสังเกตนะคะดูจาก ตัวสะกดข้างหลังนะคะดูตัวดูดูจากตัวสะกดข้างหลังนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้นักเรียนนี้หยิบสมุดนะคะหยิบสมุดภาษาไทยนะคะ ทอทหารขึ้นมานะคะดินสอยางลบไม้บรรทัดขึ้นมาเลยนะคะ อย่าอธิบายแล้ว อ่าน้องฟังก่อนนะคะ หยิบมาตั้งไว้ก่อนแต่ก็ยังไม่ต้องเขียนก่อนนะคะฟัง จงบอกมาตราตัวสะกดไม่ตรงแม่เมื่อกี้เราเรียนไปแล้วนะคะว่ามีแม่อะไรบ้างนะคะ แม่กลแม่กบแม่กบและก็แม่กดนะคะ น้องสังเกตจากตัวหลังนะคะ จากตัวหลัง ข้อหนึ่ง ภาพ พออาบอภาพ พอพานนะคะ พอพานอยู่ในแม่กบนะคะแม่กบนะคะ ต่อไปข้อสอง ยาน เดี๋ยวผู้หญิงสระอาแล้วก็นอนนีนยานนะคะ นอหนูนอหนูอยู่ในแม่ แม่กลนะคะ ต่อไปข้อที่สาม บุคคล คนนะคะลอลิงนะคะลอลิงอยู่ในแม่ กลนะคะ ต่อไปข้อที่สี่บอบอาทอบาท ทอทหารนะคะ ทอทหารอยู่ในแม่กดนะคะกอไก่ดอเด็กแม่กด ต่อไปข้อที่ห้าข้อที่ห้านะคะวาน วอแหวนสระอาแล้วก็ลอจุลาวออานอวานตรงนี้นะคะ เวลาเราอ่านอ่านว่าวานนอหนูอยู่ใน อยู่ตัวสะกดอยู่ในแม่กลนะคะ ต่อไปข้อที่หก
สวัสดีครับคุณครูมันชุบ
กด กด อยู่ในแม่กดนะคะต่อไปข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ดชาติโช อาโดชาติก็อยู่ในแม่กดนะคะ ต่อไปข้อที่แปดเนน เนนรอเรืออยู่ในแม่ แม่กลนะคะ ต่อไปข้อที่เก้า คำว่าอูฐ อูฐนะคะอยู่ในแม่กด ต่อไปข้อที่สิบการกอาดอที่อยู่จอจานอยู่ในแม่กดนะคะ ต่อไปข้อที่สิบเอ็ดข้อที่สิบเอ็ดโทษทอโอดอโทษดอเด็ก อ่านตัวนี้ถ้าอ่านออกเสียงก็เป็นตัวดอเด็กนะคะอยู่ในแม่กดนะคะ ต่อไปข้อสิบสองข้อสิบสองลออาบอปสำเภาเนี่ยอยู่ในแม่ แม่กบนะคะลออาบอลาบ อยู่ในแม่กบ เมื่อนักเรียนเขียนไปเสร็จเรียบร้อยแล้วตรงนี้จะเว้นหนึ่งบรรทัดแล้วก็เขียนชื่อนะคะปหนึ่ง ทับอะไรนะคะเลขที่เท่าไหร่ตรงนี้แล้วก็เว้นหนึ่งบรรทัดขีดเส้นใต้ ตรงนี้ตรงที่ขีดเส้นใต้พยายามขีดให้เรียบร้อยนะคะขีดให้เรียบร้อยขีดให้สวยๆนะคะ ทีนี้น้องหยิบสมุด ทอทหารขึ้นมาเลยนะคะ เริ่มเลยนะคะ ตรงนี้นะคะจงบอกมาตราตัวสะกดไม่ตรงแม่นะคะแล้วก็เว้นไปสองบรรทัดนะคะ แล้วก็ขึ้นข้อหนึ่งนะคะน้องลงมือ ลงมือทำได้เลยนะคะหยิบสมุดขึ้นมานะคะตรงนี้เว้นหนึ่งช่อง ตรงนี้เว้นประมาณสักกี่ช่องดีเอ่ยสักสามช่องก็ได้นะคะดูนะคะ
นี่เปล่าครับ
เวลาเขียน เวลาเขียนนะคะพยายามเขียนลงมาให้ตรงกันนะคะตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ น้องๆลงมือทำได้เลยนะคะ เขียนสวยๆนะคะมีทั้งหมดสิบสองข้อนะคะ
ครูครับต้องเขียนวันที่ด้วยไหมครับ
อะไรคะ
ต้องเขียนวันที่ด้วยไหมครับ
วันที่ไม่ต้องเขียนน้องขึ้นจงเลยนะคะจงบอกมาตราตัวสะกดไม่ตรงแม่นะคะ วันนี้โจทย์สั้นๆนะคะ น้องอันดับแรกก็คือน้องลอกโจทย์ให้เสร็จหมดเลยนะคะข้อหนึ่งไปจนถึงข้อสิบสองก่อนนะคะเมื่อนักเรียนลอกโจทย์เสร็จเรียบร้อยแล้ว น้องก็ค่อยมาทำนะคะ โอเคนะคะน้องลงมือทำได้เลยค่ะ มือทำได้เลยนะคะ เขียนสวยๆนะคะตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ มีน้องๆคนไหนที่ไม่เข้าใจถามได้นะคะ เวลาเขียนนะคะเวลาเขียนน้องให้ดินสอเราดินสอให้แหลมเลยนะคะ ที่ขีดเส้นข้างหลังก็เหมือนกันที่เป็นตัวสะกดนะคะขีดสองเส้นนะคะ ใช้ไม้บรรทัดขีดนะคะอย่าใช้มือขีดนะคะสองเส้นมันจะมีเส้นเล็กๆในสมุดน้องขีดตามเส้นเล็กๆเลยนะคะ ปฐมฤกษ์ลงมือเลยนะคะปฐมฤกษ์ ลงมือเลยครับ
คุณครูคะ
อะไรคะ
เออวัน วันนี้กี่วิชาคะ
วันนี้อะทำไมอ่ะวันนี้ภาษาไทยก่อนนะคะภาษาไทยก่อนภาคสองก็เป็นคณิตนะคะ
อ๋อแล้ว แล้วมีกี่วิชาคะ
ห้าวิชาค่ะ
อ๋อค่ะ
น้องลงมือเลยนะคะ
โอเคค่ะ
เขียนสวยๆนะคะเขียนสวยๆ เอาฟังนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสรุปเลยและและคุณครูก็ จะเช็คชื่อไปพลางๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะการ การเขียนมาตราตัวสะกดไม่ตรงแม่นะคะ มีแบบฝึกหัดทั้งหมด สิบสอง ข้อนะคะ น้องๆคนไหนที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ส่ง ไปในไลน์ได้เลยนะคะ ตอนนี้อ่ะคุณครูบุญชุบได้ส่งโจทย์นะคะ สิบสอง ข้อ ห้องครูบุญชุบกับห้องครูแฝดลงไปในไลน์ได้แล้วนะคะ ลองดูในไลน์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มาตราตัวสะกดไม่ตรงแม่นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ